คุณ ในร้านไม่มีแอร์อะมันร้อนกว่านี้อีก แค่กินโจ๊กผมว่าไม่ต้องเท่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
จะทำอะไรอ่ะ
อยู่นิ่งๆเถอะคุณ
แต่ฉันไม่ชิน
ทุกคนก็ต้องมีครั้งแรกเสมอคุณ ขนาดไม่ใส่สูทยังเท่อยู่นะคุณ
พีท เธอทำให้ฉันรู้สึก โป๊
เข้าร้านเถอะคุณ คุณพีทครับ
อืม อ่ะของลือ อ่ะลือสองคนเอาอะไร
เอาโจ๊กหมูใส่ทุกอย่างไข่ลวก2ครับ
ทุกอย่างไข่ลวกสองแล้วเรือ
โจ๊กเป่าฮื้อ
ไม่มี
โจ๊กจักรพรรดิละมีไหม
ก็ไม่มี
งั้นเอาธรรมดาก็ได้ แต่ขอฟัวกราว on top
นี่ลือกุนตีนอัวเหรอ ฮะ
เอาเหมือนกันเนี่ยแหละครับ
เหมือนกันนะ
เปิดร้านมาได้ยังไง สั่งอะไรไปก็ไม่มีสักอย่าง
คุณเนี่ยแหละที่สั่งไม่ปกติ
อยากกินฟัวกราว